ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้มาคำจักหน่อยพี่น้อง แอดเฮ็ดหลายแนวหลายกะเลยบ่ได้สมบูรณ์กะจะพยายามแก้ไขปรับปรุงขึ้นนะคะ ตามหลักแล้วมันต้องลงแต่เช้านะคะแต่เช้านี้นะคะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปหลายอันหลายแนวหลายเฮ็ดบ่ทันพี่น้องค่ะ นะคะ เฮ็ดบ่ทัน กะมือยากมือง่ายเนาะค่ะเอาไปตามนี้ซะก่อนเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะพยายามแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ นะคะต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ งวดที่แล้ว ของน้องต้าหลุดเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ หลุดเอาใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ หลุดก็เอาใหม่นะคะ ยุติ648 72เนาะค่ะ พี่น้องเนาะผล 648 723ค่ะ หลุดบ่เข้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไก่ทางเลขเด่นก็หลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ หลุดแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเอาใหม่นะคะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะค่ะไปสู่แนวทางของมื้อนี้เลยค่ะ นะคะขออนุญาตขยับกล่อง แป๊บหนึ่งค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เอาบ่พี่น้องทางบ้านค่ะมื้อนี้คือเอาโพดโพเนาะพี่น้อง สิแล้วพี่น้อง สิ นะ สอบแล้วเด้อ ผู้ใดก็ได้เนาะค่ะ เข้าห้องสอบแยกขาดเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมหยังแน่นะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยคนค่ะ ของสุบอน ขอให้สอบผ่านของสุบอนเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ก็สิได้ไปโรงเรียนให้หลานอีกนะคะ ก็น้องสิได้ตัดแว่นน้องสายตาสั้นค่ะพี่น้องนะคะ จะได้ไปโรงเรียนไปติดต่อทางร้านแว่นค่ะ ไปสู่แนวทางของมื้อนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ หอดแน่บ่หอดแน่ก็เอาเวลามื้อนี้หยวนๆไปเพราะว่าฟ้าวค่ะพี่น้องนะคะ ไปมีธุระด่วนจักหน่อยหนึ่งนะคะ 7 กับ 2ค่ะพี่น้องนะคะ 7 กับ 2ค่ะ 79 70 71ค่ะพี่น้อง 29 20 21ค่ะพี่น้องค่ะนะคะ 29 20 21 3ตัวหางเดียวอยู่ที่ 572พี่น้องนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดในเด้อพี่น้องเด้อเปิดการมองเห็นเนาะค่ะ นะคะ ใส่แอดเปิดการมองเห็นนิดนึงเด้อค่ะพี่น้องอันนี้มันของน้องต้าพารวยเนาะค่ะ นะคะน้องต้าพารวย ของน้องต้าแอดจะเอาไว้อยู่ในคลิปเดียวกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะแอดจะไปธุระด่วนๆเนาะค่ะ นะคะ แคปไว้เด้อค่ะพี่น้องนะคะแคปไว้แอดจะลงของ หวยคนร้อยเอ็ดในใบเดียวกันเลยเนาะค่ะ เพราะว่าต้องละด่วนๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ ขออนุญาต ย่ำยากย่ำง่ายไปตามเรื่องก่อนเนาะพี่น้อง นะคะ แต่ก็ให้พี่น้องก่อนไปนะ ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องขออนุญาตค่ะ ต้องให้แล้วตรงนี้ก่อนพี่น้อง ลาวพัฒนา วันที่ 4เนาะค่ะ เด็กของแอดมื้อนี้ วางไว้ที่ 9 กับ 8เนาะค่ะพี่น้องนะคะ จับคู่ 96 95 93ค่ะพี่น้องนะคะ 96 95 93เนาะค่ะ ต้องขออภัยในความที่มื้อนี้บ่พร้อมหลายเลยพี่น้องเด้อค่ะ แต่ก็ห่วงพี่น้องจั่งใดก็เอาหน้าที่ซะก่อนเนาะค่ะ 8ขึ้นก่อนแล้วตัวนี้ 86 85ค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวบ่ได้หลุดพี่น้องค่ะ ฟ้าวแน่นะคะ แต่ก็อยากลงให้พี่น้องนะคะ สามตัวหางเดียว 089ค่ะ นะคะ อันนี้หวยคนร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะ หวยคนร้อยเอ็ด อุปกรณ์กะเกลี้ยงไปนำพี่น้อง ธุระกะหลายซะเหลือเกินนะคะ สองคลิป สองใบยังบ่ทันได้ฮอด 8 นาทีอยู่พี่น้อง จั่งใดก็ขอให้มันได้นะ รวมแล้วเป็นคลิปหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ให้มันได้เป็นคลิปหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ อีหลีพี่น้อง ธุระจะแม่นหลายซะแต่ละมื้อนะคะ ธุระหลายคักเนาะค่ะ ไปตามเรื่องเด้อค่ะพี่น้อง แก้ไขตามท้องเรื่องเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อค่ะ เซียนสารคามเพิ่นก็เล่าวน้อยเด้อค่ะ รอบหน้า รอเบิ่งรัฐบาลไทยของเพิ่นก่อนนะคะ ตอนที่บ่ได้เอาขึ้นเวทีเข้าดีเป็นตาหน่ายนะคะ ก็ขอให้เข้าคือเก่าเด้อ เซียนสารคามนะคะ ค่ะ ถ้าเป็นไปได้แอดก็จะขอแนวทางฮานอยลาวนำเพิ่นนะคะ ของเซียนสารคามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ มื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี